สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ในรายชั่วโมงสุขศึกษาและพละศึกษานะครับก็กลับมาพบกับคุณครูแรกอีกเช่นเคยนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้สอบเก็บคะแนนไปแล้วนะครับสิบข้อสิบคะแนนนั่นเองนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับเรื่องระบบ ย่อยอาหารแล้วก็ระบบขับถ่ายปัสสาวะนั่นเองนะครับในสัปดาห์นี้ชั่วโมงนี้คุณครูก็จะมาเฉลยให้นักเรียนได้ฟังนะครับว่าสิบข้อนั้นคำตอบที่ถูกต้องมีอะไรบ้างนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งนะครับก็ถามว่าอวัยวะในข้อใดทำหน้าที่ย่อยอาหารทั้งหมดนะครับอวัยวะในข้อใดทำหน้าที่ย่อยอาหารทั้งหมดเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าก็มีฟันมีลำไส้เล็กมีกระเพาะอาหารข้อที่สองก็มีฟันกระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่นะครับข้อที่สามลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารและข้อที่สี่นะครับหลอดอาหารกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ใหญ่นั่นเองนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งนะครับเพราะว่าทั้งสามอันนี้ทั้งฟันลำไส้เล็กแล้วก็กระเพาะอาหารนะครับทำหน้าที่ในการย่อยอาหารทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับส่วนหลอดอาหารนะครับก็ทำหน้าที่เป็นเพียงลำเลียง ลำเลียงอาหารนะครับลงสู่กระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ใหญ่ก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่ออกจากกากอาหารนั่นเองนะครับนี่คือ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับมาดูข้อที่สองก็ถามว่าลำไส้เล็กมีหน้าที่สำคัญอย่างไรนะครับลำไส้เล็กมีหน้าที่สำคัญอย่างไรข้อหนึ่งนะครับกรองสารพิษออกจากร่างกายข้อที่สองนะครับขับถ่ายของเสียออกจากทางปัสสาวะนะครับข้อที่สามย่อยอาหารที่ได้จากการบดเคี้ยวของฟันและข้อที่สี่นะครับย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารและน้ำเข้าสู่กระแสเลือดนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่นั่นเองนะครับเพราะว่าลำไส้เล็กนั้นจะย่อยอาหารต่อจากกระเพาะอาหารแล้วก็ผนังลำไส้เล็กจะดูดซึมสารอาหารและน้ำเข้าสู่กระแสเลือดนั่นเองนะครับนี่คือคำตอบที่ถูกต้องข้อที่สี่นะครับ ต่อมามาดูข้อที่สามครับเขาถามว่าข้อใดคือกากอาหารที่ถูกขับออกมาจากลำไส้ใหญ่ข้อใดคือกากอาหารที่ถูกขับออกมาจากลำไส้ใหญ่นะครับข้อที่หนึ่งปัสสาวะข้อที่สองอุจจาระข้อที่สามขี้ไคลข้อที่สี่เหงื่อคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองนะครับอุจจาระเพราะว่า อุจจาระเป็นกากอาหารที่เหลือจากนะครับการย่อยซึ่งจะถูกลำเลียงออกจากทางทวารหนักผ่านลำไส้ใหญ่นั่นเองนะครับนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับมาดูข้อที่สี่นะครับอวัยวะในข้อใดทำหน้าที่ขับสิ่งที่ร่างกายไม่ได้ใช้ออกทางปัสสาวะ อวัยวะในข้อใดนะครับทำหน้าที่ขับสิ่งที่ร่างกายไม่ได้ใช้ออกทางปัสสาวะนะครับข้อที่หนึ่งไตข้อที่สองตับข้อที่สามลำไส้เล็กข้อที่สี่ลำไส้ใหญ่คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับไตนะครับเพราะว่า ไตเป็นอวัยวะนะครับในระบบขับถ่าย ที่ทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดในรูปแบบของน้ำปัสสาวะนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูข้อที่ห้า อ่าก็ถามว่าถ้าระบบอวัยวะต่างๆนะครับในร่างกายทำงานผิดปกติจะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรถ้าระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานผิดปกติจะส่งผลเสียต่อจะส่งผลต่อสุขภาพอย่างไรนะครับข้อที่หนึ่งร่างกายเจริญเติบโตสมวัยจริงหรือเปล่านะครับข้อที่สองมีสุขภาพที่ดีกว่าคนในวัยเดียวกันข้อที่สามมีอายุยืนกว่าคนปกติทั่วๆไปข้อที่สี่เจริญเติบโตช้าและเจ็บป่วยได้ง่ายคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่นั่นเองนะครับเพราะว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับนั้นทำงานประสานสัมพันธ์กันหากอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งนะครับทำงานผิดปกติก็จะส่งผลกระทบต่ออวัยวะอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะมีผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองนะครับ อ่านี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับต่อมาข้อที่หกนะครับ การกระทำในข้อใดทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานมีประสิทธิภาพนะครับการกระทำในข้อใดที่ทำให้ระบบย่อยอาหารนั้นทำงานมีประสิทธิภาพนะครับข้อที่หนึ่ง ดื่มนมสดทุกวันจริงหรือเปล่าข้อที่สองดื่มน้ำวันละ สี่ถึงห้า แก้วข้อที่สามเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนข้อที่สี่รับประทานอาหาร วันละหลายๆมื้อจริงหรือเปล่านะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนั่นเองเพราะว่านะครับ การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนั้นทำให้กระเพาะอาหารไม่ต้องทำงานหนักนะครับ ย่อยอาหารได้ง่าย การย่อยและดูดซึมสารอาหารก็จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนควร เคี้ยวละอาหารให้ละเอียดละเอียดก่อนที่จะกลืนลงไปนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนไม่เคี้ยวนะครับมันอาจจะติดคอนักเรียนก็ได้นะครับอ่าต่อมานะครับมาดูข้อที่หกนะครับขออภัยครับมาดูข้อที่เจ็ดนะครับอ่าก็ถามว่าโรคกระเพาะอาหารมีสาเหตุมาจากข้อใด โรคกระเพาะอาหารมีสาเหตุมาจากข้อใดข้อที่หนึ่งรับประทานอาหารรสจืด ข้อที่สองรับประทานอาหารไม่เป็นเวลาข้อที่สามรับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ข้อที่สี่รับประทานอาหารที่ปรุงสุกนานแล้วอ่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือนะครับรับประทานอาหารไม่เป็นเวลานั่นเองนะครับเพราะว่านะครับเมื่อถึงเวลากระเพาะอาหารของเรานะครับจะหลั่งน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารหากไม่มีอาหารนะครับ ให้น้ำย่อยน้ำย่อยก็จะกัดที่ผนังกระเพาะอาหารของเราทำให้เราปวดท้องแล้วก็เป็นโรคกระเพาะอาหารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับอ่า ต่อมานะครับข้อที่แปดนะครับข้อใดเป็นการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับระบบย่อยอาหารข้อใดเป็นการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับระบบย่อยอาหารมาดูนะครับข้อที่หนึ่ง รับประทานอาหารเนื้อสัตว์ให้มากๆจริงหรือเปล่านะครับข้อที่สองรับประทานวิตามินเสริมเป็นประจำข้อที่สี่รับประทานอาหารที่ย่อยง่ายมีใยอาหารสูง อ๋อขออภัยนะครับขออภัยข้อที่สามนะครับรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายมีใยอาหารสูงข้อที่สี่นะครับรับประทานอาหารที่มีรสจัดและมีสีสันฉูดฉาดอ่ามาดูข้อไหนถูกต้องนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนั่นเองนะครับรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายมีใยอาหารสูงนั่นเองนะครับเพราะว่าอาหารที่ย่อยง่ายนั้นมีใยอาหารสูง อย่างเช่นนะครับผักผลไม้จะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นนะครับกากอาหารก็จะไม่แข็งไม่เหนียวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะรับประทานอาหารที่มันย่อยง่ายๆนะครับแล้วก็มีใยอาหารที่สูงๆนะครับ ต่อมานะครับข้อที่เก้านะครับ การกระทำในข้อใดนะครับที่เป็นอันตรายต่อระบบขับถ่ายปัสสาวะมากที่สุดการกระทำในข้อใดที่เป็นอันตรายต่อระบบขับถ่ายปัสสาวะมากที่สุดข้อที่หนึ่งนะครับไม่รับประทานผัก ข้อที่สองพักผ่อนไม่เพียงพอข้อที่สามกลั้นปัสสาวะไว้นานๆข้อที่สี่รับประทานอาหารไม่ตรงเวลาคำตอบที่ถูกต้องก็คือนะครับข้อที่สามนะครับกลั้นปัสสาวะไว้นานๆนั่นเองนะครับเพราะว่าการกลั้นปัสสาวะไว้นานๆจะทำให้กระเพาะปัสสาวะของเรานั้นอักเสบนะครับนะเพราะฉะนั้น บางคนเคยกลั้นถ้าบางคนเคยกลั้นปัสสาวะไว้นานๆรู้สึกว่าถ้าขับถ่ายปัสสาวะออกมาแล้วมันจะแสบนะครับอ่ามันจะเจ็บอ่านั่นแหละครับเพราะว่ามันไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะไปทำให้กระเพาะปัสสาวะนั้นอักเสบได้เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ควรจะกลั้นปัสสาวะไว้นานๆนะครับต่อมามาดูข้อสุดท้ายนะครับดูข้อสุดท้ายก็ถามว่าการกระทำในข้อใดส่งผลให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะทำงานผิดปกติการกระทำในข้อใดส่งผลให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะทำงานผิดปกติข้อที่หนึ่งออกกำลังกายทันทีหลังรับประทานอาหารข้อที่สองดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้วข้อที่สามรับประทานอาหารประเภทหมักดองข้อที่สี่กลั้นปัสสาวะไว้นานๆเป็นประจำอ่านักเรียน คิดว่าข้อไหนถูกคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองนั่นเองนะครับนักเรียนควรจะดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้วนั่นเองนะครับจะทำให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะทำงานได้เป็นปกตินะครับการดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้วนะครับจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำงานได้ตามปกติและช่วยปรับนะครับและรักษาสมดุลของ ร่างกายนะครับให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ อ่า ก็จบลงไปแล้วนะครับทั้งหมด สิบ ข้อที่ครูเฉลยไปนั้นนะครับ นักเรียนก็คงจะรู้แล้วว่าคำตอบที่ถูกต้องมีอะไรบ้าง และครูคิดว่านักเรียนก็คงจะได้รับความรู้นะครับ ที่คุณครูได้เฉลยไปเมื่อกี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอ่าและก็ไม่มีการบ้านใดๆนะครับ ให้นักเรียนกลับไปเคลียร์งานนะครับ ที่คุณครูได้สั่งไว้นะครับ หรืองานวิชาอื่นๆที่นักเรียนยังทำไม่เสร็จนะครับอ่าแล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยนะครับอ่าสำหรับชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อ่าแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ